สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอ่อมออนอนงจุนวลนะคะ มากับพี่บอส Chocolasia ค่ะ
ครับ ก็ผมบอส Chocolasia นะครับอ่ะไลฟ์เนี้ยเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับอ๋อมตัวนี้
วันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเอ่อมีกระแสมาเยอะมากเลยว่าตอนนี้โกโก้อะค่ะมีราคาที่สูงมาก และหลาย ๆคนก็กลัวกันหวั่นกันว่าโกโก้อะค่ะจะหมดไปจากโลกนี้ไหมคะ
อ่า อืม ก็คือตอนนี้มันจะมีกระแสมากๆเลยครับว่าเฮ้ยโกโก้กำลังจะหมดโลกหมดโลกเนาะโดยเหตุผลที่ว่าเอ่อตอนนี้ราคามันพุ่งสูงผิดปกตินะครับซึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันดูมันน่าตกใจมันเกิดจากภาวะโลกร้อนหรือเปล่าที่ทำให้ต้นโกโก้มันอาจจะแบบเหมือนไม่ให้ผลผลิตที่ดีแล้วทีนี้ในอนาคตเราจะแก้ปัญหาเนี้ยยังไงหรือว่าโลกร้อนเนี่ยจะเป็นปัญหาแบบตลอดไปไหม
อ่าใช่
ใช่ไหมอ่าทีนี้มันก็จะทำให้ผลผลิตโกโก้น้อยลงแล้วก็จะแพงไปตลอดกาลหรือว่าวันหนึ่งมันอาจจะหมดไปจากโลกเนาะอันนี้ก็คือข่าวที่เขาแบบกำลังแบบ คุยกันอยู่เรื่องนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ ทีเนี้ยค่ะพี่บอสขาก่อนที่จะไปถึงว่าปัญหาว่าโกโก้เนี่ยมันจะหมดไปจากโลกนี้ไหมหลาย
ครับ
ๆคนสงสัยกันมามากเลยว่าระหว่างคำว่า
อ่ะ มา
cacao กับโกโก้มีความแตกต่างกันยังไงคะ
อ่าคำว่า cacao โกโก้เอาเอางี้ก่อนถามว่าอ๋อมคิดว่ายังไงดีอ่ะ
สำหรับตัวอ๋อมแล้วเนี่ยอ๋อมมองว่ามันน่าจะต่างกันตรงที่เอ่อสีกับ
อ่ะ
ขั้นตอนการผลิตหรือเปล่า
อ่ะสีกับขั้นตอนการผลิตนะครับคือคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมองเห็นจากอย่างนั้นแหละซึ่งจริงๆไม่ผิดเนาะจริงๆเป็นวิธีการแยกแยะที่ก็พอใช้ได้คือพอใช้งานได้ประมาณหนึ่งก็คืออะไรที่มันเป็น
นะคะ ใช่
cacao เนี่ยมันก็จะสีแบบซีดๆหน่อยสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนเนาะแต่อะไรที่เป็นเป็นโกโก้มันก็จะสีแบบเข้มๆจัดๆอะไรเงี้ยเนาะเออซึ่งจริงๆแล้วว่าสองอันเนี้ยหลายคนจะเข้าใจผิดนะครับบางคนเคยเคยมีคนบอกพี่นะบอกว่าเฮ้ยเอ่อโกโก้เนี่ยจริงๆที่มันเข้มไม่เข้มมันเกิดจากการคั่วเข้มคั่วอ่อนอะไรเงี้ยคือบางคนเหมือนจะไป relate กับกาแฟไงว่าเอ้ยมันต้องเป็นเพราะมันคั่วเข้มเพราะคั่วอ่อนแน่เลยก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าสีมันเข้มอ่อนจริงๆไม่ใช่
อ๋อ
จริงๆโกโก้เนี่ยมันก็มีการคั่วเข้มกลางอ่อนเนาะแต่ไม่ว่าเราจะคั่วเข้มกลางอ่อนเท่าไหร่อ่ะสีมันไม่ต่างกันเท่าไหร่ เออโกโก้คั่วเข้มโกโก้คั่วอ่อนเนี่ยจริงๆสีมันต่างกันแบบ นิดเดียวเอง
อ่ะ
เออสีมันต่างกันนิดเดียวสีมันก็คือน้ำตาลน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มกับน้ำตาลเข้มอีกหน่อยนึงอ่าจนตาเราบางทีเราแยกไม่ออกแต่ที่สีมันต่างกันชัดเลยของไอ้
อ๋อ
cacao กับโกโก้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า เอ่อ cacao เนี่ยเขาใช้กระบวนการทำแบบ natural process เนาะก็คือไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยแค่เหมือนกับว่าเอ่อกินแบบธรรมชาติที่สุดส่วนไอ้ตัวโกโก้เนี่ยก็คือมันจะเป็นการแบบเราเอาไปทำสิ่งที่เรียกว่า alkaline ก็คือการทำบางคนก็เรียกว่า Dutch process อยู่ที่เราจะเรียกว่าอะไรเนาะซึ่งไอ้กระบวนการนี้มันก็เป็นกระบวนการที่อนุญาตนะครับในในเชิงของทั้งแบบมาตรฐานอาหารทุกอย่างเลยให้เราสามารถทำไอ้ Dutch process ตัวเนี้ยซึ่งรสชาติมันก็จะได้ความเข้มความขมแล้วก็ดำชงน้ำขึ้นสีง่ายทำขนมสีดำง่ายอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาเรียก Dutch process นั่นเองครับก็คือพูดง่ายๆคือมันจะเป็นการแยกระหว่างเอ่อ natural เนาะกับ Dutch process ครับก็คือ
อ๋อ
cacao กับโกโก้นั่นเองครับ
แล้วตัว cacao ตกลงก็คือไม่ใช่กระบวนการดัส
อ่าตัวเขาไม่ใช่กระบวนการดัชครับ
อ๋อแล้วแล้วเขาใช้กระบวนการอะไรคะ
อ่ะก็คือการทำโกโก้ที่เป็นผงเงี้ยก็คือเราก็แค่ทำการสกัดเอาไขมันออกเนาะมันก็จะกลายเป็นผงเองคือจริงๆหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าถ้าเราเอาเมล็ดโกโก้ไปบดจนละเอียดเนี่ยอย่างแรกที่เราได้เราไม่ได้ผงนะเราได้เป็นของเหลวก่อนเออได้เป็นของเหลวเพราะงั้นเนี่ยเออไอของเหลวตัวนั้นอ่ะพอมันขึ้นรูปมันกลายเป็นช็อกโกแลตเลย แต่ถ้าเกิดเราจะทำเป็นผงอ่ะเราต้องไปเข้าเครื่องอื่นที่ไม่ใช่เครื่องทำช็อกโกแลตเนาะต้องไปเป็นเครื่องที่เรียกว่าเขาเรียกว่าเครื่องสกัดน้ำมันอ่าเราก็ต้องไปเข้าเครื่องสกัดน้ำมันเพื่อให้มันออกมาเป็นผงโกโก้นั่นเองอืม ทีนี้ทีนี้ทีนี้ไอ้คำว่าโกโก้ cacao เนี่ยมันก็จะมีดราม่าอีกประมาณหนึ่งเพราะว่าจริงๆเราอะใช้ปนกันคือคือคนไทยอะเราเราชอบพูดทับศัพท์จริงๆคำว่า cacao มันเป็นคำเหมือนกับว่าทับศัพท์อะเพื่อให้มันได้ได้ตรงเสียงเนาะก็ก็จะเป็นเป็นคำทับศัพท์หมายถึงคำว่า
ค่ะ
cacao ของคนไทยหมายถึง natural cocoa เนาะ
อ่า
อ่าส่วนส่วนคำว่าโกโก้ของคนไทยอ่ะมันก็แปลว่า
ค่ะ
Dutch process cocoa เนี่ยคือนิยามที่ ถูกต้องแบบ ที่สุดเลย
อ่ะ
เออเพื่อที่จะไม่ให้แบบไม่ให้งงกันแต่ทีนี้มันจะมีประเด็นก็คือว่าฝรั่งอ่ะเขาจะใช้ไม่เหมือนกันครับในในวงการโดยเฉพาะในวงการเอ่อพวก small batch chocolate maker หรือพวกวงการ bean to bar เราเนี่ยแหละครับแต่วงการ bean to bar international นะเขาจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเอ่อ cacao เนี่ยเป็นชื่อพืช เป็นชื่อเต็มของพืชที่เรียกว่าพืช Theobroma cacao แต่ว่าไอ้เจ้าโกโก้เนี่ย เขาหมายถึงว่าพืช Theobroma cacao อ่ะที่ process โดยมนุษย์หรือว่าหรือว่า ตายแล้วนั่นเองครับก็คือพูดง่ายๆคือตั้งแต่น้องอ๋อมเดินไป ตัดต้นตัดต้นโกโก้
ค่ะ
ตัดลูกโกโก้ออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ะไอสิ่งที่เราได้จากการตัดออกมานั้นอ่ะเราจะเริ่มเรียกว่าโกโก้ได้เลย
อ้าวพี่โบ๊ทอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไปตัดลูกโกโก้มาเมล็ดมันก็ยังปลูกได้อยู่แล้วมันจะตายได้เลยเหรอมันจะเป็นโกโก้เลยเหรอคะ
อ่ะก็เราก็รอให้มันตายสิครับมันก็จะกลายเป็นโกโก้นะฮะแต่อันนี้เป็นนิยามของภาษาอังกฤษเนาะก็คือเขาพูดว่าอะไรที่มัน
ค่ะ
process โดยมนุษย์หรือตายแล้วเนาะเพราะงั้นจริงๆเนี่ยถ้าเราตัดมาปุ๊บมันยังไม่ตายเราอาจจะเรียก cacao หรือโกโก้ก็ได้เนาะแต่พอมันตายปุ๊บอ่ะเราเรียกโกโก้ได้เลยอันนี้อย่าลืมนะครับใช้ในแค่ภาษาอังกฤษนะครับ
อ่ะ
เออภาษาอังกฤษในวงการช็อกโกแลตเท่านั้นด้วยนะวงการอื่นเขาก็จะงงๆกับเราเหมือนกันว่าเฮ้ยคืออะไรอะไรเงี้ยแต่แต่แน่นอนสิ่งที่แบบกันกันเด๋ออะกันเด๋ออะวิธีกันเด๋อเลยคือ
อ่ะอ่ะ วิธีการเดือคือ
เราเดินไปชี้ต้นโกโก้อะเออถ้าเป็นคนในวงการช็อกโกแลตแบบที่แบบอยู่ในอินเตอร์นะเขาจะไม่เรียกว่า
ค่ะ
cocoa tree
เขาจะเรียกว่า
เขาจะเรียกว่า cacao trees น่าคือเป็นการ
tree ที่แปลว่าต้นไม้ไม่ใช่ tree ที่แปลว่าสาม
เออเออโอ้โหภาษาอังกฤษเออนี่ภาษาอังกฤษประถมเลยหรือเปล่าเดี๋ยวนะฮะนี่คือเราต้องอธิบายกันถึงขั้นว่าระหว่าง tree tree ต้นไม้กับ tree ใช่ไหมเออก็ที่แปลว่าสามเนี่ยไม่เหมือนกันนะนี่ออกเสียงก็ไม่ยากอยู่นะเออมีตัว R ไม่มีตัว R เออ
มาต่อกันค่ะต่อกันค่ะ
อ่า อ่ากับกับเข้าเรื่องของเรานะครับ ก็คือประเด็นมันก็มีอยู่ว่าในใน international เนี่ยเขาก็มีการใช้นิยามแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าในโลกออนไลน์เนี่ยโดยเฉพาะเกี่ยวกับธุรกิจสุขภาพเนาะเขาก็จะแบ่งโกโก้ cacao นี่แหละ เพื่อให้มันง่ายต่อการโฆษณานั่นเองครับเขาก็จะแบบแบ่งมาเลยว่าเอ้ย cacao มันคือ natural โกโก้นะไอ้โกโก้มันคือแบบ Dutch process โกโก้อะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เลยเป็นที่มาว่าเขาแบ่งกันแล้วในเน็ตก็เถียงกันอย่างเงี้ยเถียงกันวนไปอยู่อย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก มันอยู่ที่ว่าเราอยู่ในวงการธุรกิจอะไรเราอยู่ในภาษาอะไรถูกไหมถ้าเราอยู่ในภาษาไทยเราก็ต้องเราก็ต้องพูดภาษาไทยให้พูดภาษาอะไรถูกป่ะเออก็ก็นี่แหละก็เป็นเหตุที่ว่าเอ่อมหากาพย์ของ
อืม ใช่ค่ะ
cacao โกโก้จริงเดี๋ยวผมว่าผมต้องทำแบบวิดีโอจริงจังเนาะว่าแบบมหากาพย์แบบโกโก้ cacao เรียกอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออคนไทยเรียกอะไรฝรั่งเรียกอะไรอย่างเงี้ยโหไม่จบบอกเลยวิดีโอนี้วนไม่จบแน่นอนเออ
อ่าแล้วระหว่าง cacao กับโกโก้อันไหนมีประโยชน์มากกว่ากันคะพี่พศ
เออ cacao โกโก้อะไรมีประโยชน์มากกว่ากันน้องผมว่าอะไรอะไรมีประโยชน์มากกว่ากัน
ใช่เพราะลูกค้าถามกันมาเยอะมาก เอ่ม cacao หรือเปล่าคะเพราะว่ามันไม่ได้แบบผ่านกระบวนการอะไรเยอะแยะ
อ่ะแน่นอนครับอันนี้ผมคิดว่าทุกคนเลยแทบจะทุกคนเลยรู้อยู่แล้วว่ามันก็คือพวกตัว cacao น่าจะดีกว่าโกโก้แน่ๆอยู่แล้วเนาะอ่าอันนี้อันนี้ cacao ดีกว่าแน่นอนก็ถ้าเกิดให้พูดกันในเชิงลึกจริงมันก็ดีกว่าถึงแบบห้าเท่าได้เลย
เอา
เออก็คือต่างกันประมาณห้าเท่านะอืม
เอากันละค่ะมาถึงในเรื่องของวิกฤตการณ์โกโก้ในช่วงนี้สรุปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วโกโก้มันจะหมดไปจากโลกไหมคะ
อ่ะ อ่ะก็ถ้าเกิดว่าโกโก้หมดโลกนะครับต้องบอกเลยว่า Chocolasia เราเนี่ยจะดีใจมากครับเพราะว่าต้นโกโก้เรานี่ข้างตึกข้างโรงงานนี่งอกงามกันหมดเลยนะเออเพราะงั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าข่าวที่บอกว่าเฮ้ยมันจะหมดโลกมันตายหมดโลกเนี่ยอันนี้มุมมองเราคือไม่มีทาง
อ่า
คือ ไม่ไม่หมดแน่ๆแหละไอ้พอยเนี้ยแต่ถามว่าผลผลิตน้อยลงได้ไหมเป็นไปได้เออผลผลิตจะน้อยลงก็ก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าในบางฤดูเนี่ยอย่างเนี่ยอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ
ค่ะ
เอ่อโกโก้ทั้งที่สวนเราเองที่เชียงรายแล้วก็ทั้งเนี่ยทั้งที่ปลูกอยู่ข้างตึกเนี่ยแถวๆเนี้ยเอ่อมันออกดอกก็จริงแต่มันผลัดดอกทิ้งหมดเลย
ค่ะ อ้าว
มันไม่ทำเป็นลูก
มันมันเกิดขึ้นจากอะไรอะคะ
อ่า อ่ามันเกิดจากการที่ว่าด้วยความที่โกโก้รู้สึกว่าตัวเองได้น้ำน้อยได้สารอาหารน้อยเขาก็จะผลัดลูกเขาทิ้งไปเลย
อืม
ก็จะกลายเป็นโกโก้พันธุ์ดูไบฮะ
เอ่อ
พันธุ์ดูไบก็
ดูแต่ใบไม่ดูผล
เออมีมีมีแต่ใบโอ้โหมุกนี้แม่งเก่าแล้วเนาะไม่น่าเล่นละเดี๋ยววันหลังหามุกอื่นแล้วกันเออ
ได้ด้วยโอเค
ก็ก็เอาเป็นว่าเออมันก็จะเหลือแต่ใบเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ผลัดใบเยอะด้วยในในฤดูที่ที่แห้งแล้งนั่นก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมผลผลิตอ่ะมันลดลงก็คือของต่างประเทศเนี่ยลดลงถึง
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ
ส่วนของเมืองไท้ยเนี่ยจริงๆก็อาจจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะแต่มันไม่ได้มีใครเก็บข้อมูลไง
อ๋
เออของเมืองไทยมันจะเป็นอาการเหมือนแบบชาวสวนบอกเอ้ยปีนี้ผลผลิตไม่ดีไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ ก็ก็แบบมันไม่ค่อยดีอ่ะเออมันก็ไม่ได้มี Data ไงจริงๆเผลอๆเราอาจจะพีคกว่าเขาก็ได้นะเราอาจจะทำได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเออแล้วโลกนี้เขาหายกันสามสิบนะเราอาจจะหาย สี่สิบ ห้าสิบ ก็ได้ใครจะไปรู้เนาะอ่ะอันนี้ก็ให้ให้ประโยชน์ไปคิดว่าเมืองไทยไม่ค่อยหายไม่เยอะแล้วกัน
อ่าแล้วงั้นสรุปแล้วก็คือว่ามันเกิดจากการที่เอ่อน้ำน้อยแล้วก็มันเกิดจากปรากฏการณ์ที่เขาบอกว่ามีแบบว่าเอลนิโญเอลนิญาตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
เอออ่ะ อ่าใช่ครับก็อย่างเอลเอลนิโยนะเอลนิโยถูกไหมน้ำน้อยเอลนิโยเนาะอ่าอย่างเอลนิโยที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยแล้วก็เอ่อปีนี้เขาบอกจะเกิดลานิญาเนาะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดน้ำกลับมาเยอะโกโก้ก็น่าจะกลับมาดีแล้วก็ต้องบอกกันเลยครับว่าไอเหตุการณ์เหล่านี้ที่มันเกิดไอ้น้ำแล้งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะคือในประวัติศาสตร์โกโก้หรือประวัติศาสตร์โลกเนี่ยเรามีอาการขาดน้ำอย่างเงี้ยแล้วโกโก้มีปัญหาเนี่ยมาเป็นแบบ
ค่ะ
เอาแค่ห้าสิบปีที่ผ่านมามีมีกัน
ค่ะ
เจ็ดแปด รอบอะปัญหาเนี่ย เออแต่ว่าเป็นเพราะว่าบางทีอ่ะเราไม่ได้เรียนรู้ในแบบ คือเราอาจจะไม่ได้อยู่สายโกโก้อาจจะไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับโกโก้อะไรเงี้ยบางทีเราไม่ได้รู้ในเชิงลึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาครับคือมันเกิดขึ้นเป็นปกติแล้วมันทุกสิบปีอ่ะมันจะมีวิกฤตทุกครั้งเลย เอออันนี้คือมันไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ว่ามันมันเกิดอ่ะคือทุกสิบปีโกโก้มันจะมีปัญหาเรื่องราคาทุกครั้งเลย เออโดยโดยเฉลี่ยเนาะแปดถึงสิบปีครับอยู่ที่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงไหนเกิดเหตุการณ์อะไรในโลกนี้หรือว่าโลกมันแบบเป็นยังไงสภาพอากาศเป็นยังไงแต่ไอ้ไอ้ที่เนี่ยเนี่ย ปีพันเก้าร้อยกว่าเนี่ยปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบกว่าเนี่ย
ค่ะ
ก็เคยเกิดเหตุการณ์เนี่ยพูดเหมือนกันเลย พูดเหมือนตอนนี้ที่พูดเลยบอกว่าอุ้ยโกโก้จะตายจะหมดโลกแล้วราคาแม่งพุ่งไปแต่เมื่อก่อนนั้นราคาพุ่งไปตั้งประมาณ แปดเก้า เท่านะครับ
โอ
เออห้าปีราคาขึ้นเก้าเท่านะอันนี้ของเราผ่านมาสองปีเนาะโกโก้โกโก้ผ่านมาสองปีพุ่งไปเท่าไหร่จาก
้ ค่ะ กี่เท่าคะ
จาก สองพัน ไป หนึ่งหมื่นสองพัน นี่ก็
ฮะ
ห้าเท่าเนาะห้าหรือหกเดี๋ยวนะหก สอง สิบสองอ่ะหกเท่าใช่ไหมอ่ะแปลว่าเรายังเหลือได้อีกสามเท่านะ
โอ
เออถ้าเราจะกลับไปพีคเหมือนในประวัติศาสตร์ที่เราเคยทำเนี่ยมันก็อาจจะประมาณสัก
้
ต้องไปอีกสามเท่านะ
แล้วพี่บอสคิดว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปอีกไหมคะ
อันนี้ถ้าพี่คาดการได้เนาะเราก็คงไม่ต้องทำอะไรแล้ว <laughs> เราก็ไม่ต้องนั่งไลฟ์อยู่ตรงนี้แล้วเราก็ไปตุนโกโก้กันนะครับแล้วเราก็เดี๋ยวไปขายที่ราคาแพงๆกันนะก็เอาจริงก็คือ คิดว่ามันคงขึ้นได้แหละแต่มันคงขึ้นไปมากกว่านี้ไม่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 มากแล้วเพราะว่าราคาเขาก็กลับกลับตรงมาเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเพราะการขึ้นมันขึ้นแบบว่า มันขึ้นโหดร้ายอ่ะคือต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อก่อนอ่ะมันใช้เวลาหกปีนะขึ้นไปเก้าเท่าแต่อันเนี้ยเราใช้เวลาขึ้นแค่แบบ
อืม ไม่กี่
หกเดือน เราใช้เวลาหกเดือนขึ้นขึ้นหกเท่าอ่ะเออห้าถึงหกเท่าอ่ะคิดดูดิ
ออกเดือนที่สูงสูงสุด นี่มันราคาโกโก้หรือน้ำหนักคนเนี่ย
เออเออนิดนิดนึงนิดนึงก็จะเป็นบิตคอยแล้วเออก็ก็นี่แหละก็คือ อะไรที่มันขึ้นลงเร็วๆอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็กลับมาในแบบราคาที่มันควรจะเป็นเร็วขึ้นเองอะไรเงี้ยคืออะไรที่มันแบบเวอร์เกินจริงอ่ะมันก็มักจะไม่มีนะครับอืมก็อันนี้คิดว่ามันคงไม่ไม่เลวร้ายไปกว่านี้แล้วคือจริงๆที่พูดเนี่ยเพราะว่าเราไม่อยากให้มันเลวร้ายไปกว่านี้ คือไม่ใช่ว่าคือไม่ใช่ว่าเอ้ยไม่ไม่ไม่เลวร้ายกว่านี้ชัวร์แล้วอะไรเงี้ยเออแต่จริงๆก็คือเออเราเราแค่ไม่อยากให้มันแย่ไปกว่านี้ครับเพราะเราเราก็ลำบากเหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะเออแต่ว่าต้องยอมรับนะว่าปีนี้จริงๆเป็นโชคดีของ เรียกว่าของคนไทยเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะเออประเทศนี้ต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันอาจจะมีจริงก็ได้นะ
ค่ะ
<laughs> ทำไมประเทศนี้ถึงถึงดวงดีได้ขนาดนี้คือในจังหวะที่เรียกว่าโกโก้ไทยเนี่ยกำลังเจอวิกฤตเลยพูดว่าหลังโควิดมาเนี่ยถ้าใครทำอยู่ในโกโก้เนี่ยก็จะรู้ว่า เออเรียกว่าเราเจอวิกฤตหนักเลยช่วงโควิดเนาะขายไม่ได้บ้างเกษตรกรขายเมล็ดโกโก้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับคือคนซื้อน้อยจำนวนคนซื้อซื้อน้อยอะไรเงี้ยต่างชาติหาว่าเม็ดโกโก้ไทยเนี่ยราคาแพงนะ overprice นู่นนี่พอราคาของตลาดโลกขึ้นปั๊บ เขาซื้อเราหมดเลย
โอ
เออก็คือไม่มีปัญ้หานี้เลยว่าเออแบบเกษตรกรขายไม่ได้ก็ต้องยอมรับว่าโชคดีมากๆครับเออแต่จะมีเกษตรกรหลายท่านนะยังบ่นบอกว่าเฮ้ย เนี่ยขายไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆตอนนี้เท่าที่ผมดูในตลาดเนาะ
ค่ะ
เหตุผลที่ขายไม่ได้นะมันคือโกโก้ที่แบบ
ค่ะ
ตกเกรดหน่อย หรือว่าทำมาแล้วมันมี defect แต่บางทีอ่ะเขาไม่รู้ว่าอันนั้นมันคือมันคือเชื้อราอันนั้นมันคือ defect อันนั้นมันคือของเสียอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะว่าถ้าเกิดใครที่แบบกำลังพัฒนาโกโก้อยู่อย่างเงี้ยแล้วแล้วณณวันนี้คุณยังขายไม่ได้อ่ะเออคือแปลว่าคุณต้องลองแบบสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยไอ้โกโก้เรามันมีปัญหาอะไรเพราะว่าตอนเนี้ยถ้าคุณมีของดีอ่ะ
อืม
คนเขาซื้อกันหมดเลยเออจริงๆเราเราเองก็คือหนึ่งในผู้รับซื้อนะเราก็ซื้อเราก็ซื้อหมดเหมือนกันถ้าเราเจอเพราะว่ามันไม่ได้หากันได้ง่ายๆเออมันก็จะมีแบบโกโก้กลายเป็นว่าโกโก้ที่มันมีปัญหายังมีอยู่ในตลาดแต่ว่าไอ้โกโก้ดีๆเนี่ยเขาก็ซื้อกันไปหมดแล้วนะครับถ้าใครแบบฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันยังขายไม่ได้วะฉันว่าโกโก้ฉันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยคือแปลว่าพี่อาจจะยังไม่ได้ลองขายไหมฮะหรือว่าเราอาจจะยังไม่ได้ลองเช็คดูว่าเฮ้ยไอตัวคุณภาพของเม็ดเราอ่ะมันมีปัญหาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันแบบสมมติว่าเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยคนนี้อาจจะหลอกเราอะไรเงี้ยอ้าวเราก็ไปถามหลายๆคนถ้าเราเจอสักสี่ห้าคนสิบคนอ่ะเฮ้ยเราเขาไม่ซื้อเราอ่ะอันนี้เราต้องสังเกตตัวเองแล้วว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ไอไอเม็ดโกโก้ฉันเนี่ยมันมันมันมีอะไรผิดเนาะเพราะตอนนี้ชาวบ้านเขาขายดีกันอ่ะเออคือส่วนอื่นนี่คือขายดีขายดีแบบจองกันล่วงหน้าหมดเลยตอนเนี้ย
อ๋อ
เออ
แล้วอย่างนี้ช่วงนี้เป็นหน้าฝนอย่างนี้นี้โกโก้จะออกดีไหมคะหรือยังไง
อ่ะต้องเข้าใจว่าช่วงหน้าฝนจะเป็นช่วงที่โกโก้เรียกว่า เรียกว่าฟื้นตัวแล้วกันชาร์จพลังนะเรียกว่าเป็นช่วงแบบว่า ชาร์จพลังกำลังจะมาออกลูกในฤดูกาลที่จบฝนก็คือปกติแล้ว nature โกโก้เนาะมันจะเป็นพืชที่ต้องการน้ำเยอะพอน้ำเยอะมันก็จะแข็งแรงถูกไหมช่วงที่มันน้ำเยอะเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนแบบดูแลตัวเองเหมือนที่เดี๋ยวนี้หลายๆคนดูแลตัวเองนะครับ
ทานคาเคาดูแลตัวเอง
อ่าก็คือทายเขาดูแลตัวเองอ๋อเขา tie-in เลยทายเขาดูแลตัวเองได้นะครับเหมือนที่โกโก้เขาดูแลตัวเองในช่วงฤดูฝนโหไปได้เนาะยังขายได้อีกโอเคประเด็นก็คือว่าจริงช่วงมันเป็นฤดูกาลก็คือช่วงหน้าฝนเนี่ยตัวโกโก้เองมันก็จะแบบมันจะเป็นช่วงฟื้นตัวก็ต้องเข้าใจว่าก่อนหน้าฝนมันจะเป็นหน้าแล้งแล้งไม่พอยังหนาวด้วย เมืองไทยหนาว
อืม เอ่อหนาว
หนาวหนาวหนาวแล้วหนาว
หนาวช่วงธันวา
คือ คือหนาวแล้วสำหรับโกโก้แต่เออแต่ไม่หนาวเราเราอยากให้หนาวกว่านี้ถูกไหมผมว่าคนไทยส่วนใหญ่อยากอยากให้หนาวกว่านี้เนาะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เออแต่ประเด็นมันก็คือว่า มันหนาวแล้วสำหรับโกโก้คือโกโก้เนี่ยเป็นพืชเมืองร้อนมันจะเกลียดอากาศที่แบบเย็น
พืชเมืองร้อนงั้นก็ต้องชอบเมษาสิคะ
เออ ใช่ครับเมเมษาเนี่ยอยู่ได้สบายมากแต่ว่าต้องการน้ำด้วยนะ
อ๋อ
อ่าก็คือขอแค่ว่าไม่ว่าจะร้อนเท่าไหร่อะแต่ถ้าน้ำน้ำแน่นน้ำดีก็ อยู่ได้หมดอืม
อืมแล้วอย่างนี้ถ้าจะปลูกโกโก้อย่างเงี้ยค่ะต้องปลูกในช่วงเดือนไหนถึงจะดีคะ
อ่าก็แน่นอนครับผู้พืชส่วนใหญ่เนาะในไทยก็คือต้องปลูกก่อนฤดูฝน อ่าก่อนฤดูฝนของเมืองไทยนั่นเองก็คือเรียกว่าหลังหลังเมษาไปเนาะช่วงก่อนที่ฝนมันจะมาเราก็เราก็ลงพอเราได้ฝนแรกปุ๊บมันก็มันก็จะค่อยๆดีขึ้นอะไรเงี้ยครับก็คือหลัง เรียกว่าหลังฤดูร้อนไปสักพักหนึ่งตอนกำลังจะเข้าฝนเนี่ยครับคือจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ช้าไปนะมันก็ยังพอแบบ พอได้อยู่อาจจะเลทเลทไปนิดนึงแต่ก็ก็ยังลงได้ถ้าถ้าใครคิดจะลงโกโก้นะครับ อืม
ได้เลยค่ะแล้วอย่างนี้ค่ะพี่บอสค่ะเอ่อการดูแลรักษาโกโก้ในช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยค่ะหน้าที่เขาชาร์จพลังอย่างเงี้ยเราจะต้องใส่อะไรให้เขาเพิ่มเติมไหมคะหรือว่าปล่อยเขาได้เลยตามสบายเลย
ก็จริงๆคือเตรียมหน้าดินเนาะบางคนบางคนจะลืมเตรียมแบบพวกแบบเตรียมหน้าดินเพื่อที่จะลงต้นโกโก้ก็คือหมายความว่าเราถ้าถ้าเป็นชาวสวนหรือเป็นเกษตรกรอย่างนี้เขาอาจจะรู้ดีกว่ารู้ดีกว่าเราอีกเนาะแต่พวกเราเราที่เอ่อปลูกอยู่สี่ห้าสวนไม่กี่สวนอะไรแกเนาะแต่ว่าถ้าเกิดคนที่เขาปลูกกันบ่อยๆเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วมันต้องมีการเปิดหน้าดินเพื่ออะไรหนึ่งก็คือเพื่อที่เป็นการเหมือนว่าให้แดดมันลงฝนมันลงแดดมันลงเพื่อที่จะไล่พวกเชื้อราอันไม่พึงประสงค์เพราะเราไม่รู้ว่าใต้ดินน่ะมันมีอะไรมันอาจจะมีเชื้อราเชื้อโรคที่มันไม่ดีกับพืชเราก็ได้เราก็เลยเปิดหน้าดินก่อนเนาะแล้วพอเชื้อรามันตายปุ๊บเราก็ค่อยเอาต้นโกโก้ที่พร้อมลงอ่ะลงไปก็อาจจะเป็นต้นประมาณตั้งแต่สามเดือนเป็นต้นไปถึงประมาณหกเดือนหมายถึงว่าเราเพาะต้นโกโก้ต้นเล็กๆก่อนเนาะสามถึงหกเดือนแล้วเราก็ค่อยลงดินครับแล้วก็ปิดหน้าดินก็พอดีฤดูฝนอะไรเงี้ยเนาะอันนี้คือแบบ
อืม
ในฝันนะในฝันเออความจริงก็มันก็จะเถื่อนๆหน่อยเอออันนี้เราเข้าใจอยู่แล้วสไตล์คนไทยเรามีความเถื่อนๆและพร้อมปรับตัวเสมอเออก็ เอ่อถ้าใครจะลงก็ช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ รู้ไว้เสมอนะครับว่าโกโก้ใช้เวลาปลูกห้าปีนะครับ
ห้าปีเหรอคะ
ในเชิงอุตสาหกรรมนะครับก็คือตอนนี้จะได้ยินบ่อยมากเลยครับน้องอ๋อมว่าแบบ
ค่ะ
คนเข้าใจผิดเกษตรกรเข้าใจผิดกันเยอะมากเพราะว่าบางทีมันเหมือนไปฟังข้อมูลมากันแบบจากไหนไม่รู้อะไรเงี้ยบอกว่าเฮ้ยสามปีพร้อมเก็บทำเงินอะไรอย่างเงี้ยคือ ขอบอกเผื่อๆไม่อยากให้ฝันว่าเฮ้ยสามปีเนี่ยมันจะเก็บไปแบบ
ค่ะ
ไปปลูกไปอะไรไปไปไปแบบเอาไปทำช็อกโกแลตได้เลยอะไรเงี้ย
อ
เออคือื
ม
คือสามปีเนี่ยเรียกว่าต้นโกโก้เนี่ยเพิ่งเริ่มแข็งแรงเอง เพิ่งเริ่มออกลูกได้เพิ่งเริ่มแบบมีดอกอะไรปกติเพิ่งเริ่มแข็งแรงเนี่ยเออคนก็จะแบบคาดหวังแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยฤดูนี้จะต้องขายเลยฉันเห็นลูกมันออกแล้วมันต้องขายได้จริงๆมันไม่ใช่นะครับคือสามปีออกลูกได้เนี่ยอันนี้เรียกว่าพื้นที่เราเริ่มโอเคละถูกไหมอันนี้คือเราจะอุ่นใจได้ประมาณหนึ่งว่าเฮ้ยเออพื้นที่เราดินเราหรือการดูแลเราแปลว่าพอพอได้แหละไม่แย่ไม่แย่
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเขาโตอีกสักปีสองปีถึงปีที่ห้าเนี่ยมันจะมันจะเต็มวัยกว่าแล้วลูกอ่ะมันจะได้แบบลูกใหญ่กว่าแล้วก็ได้มาตรฐานกว่าด้วยครับ
งั้นถามค่ะถามแทนคนทางบ้านเลยแล้วกันว่าสามปีเนี่ยค่ะพอออกลูกได้เนี่ยลูกตรงนี้ใช้ได้เลยไหมคะ
อืม อ่ะสามปีใช้ได้ไหมอันนี้คือหมายว่าถ้าเราจะทำเล่นๆเองอะไรเงี้ยหรือว่าอะไรทำเพื่อทดลองว่าเฮ้ยโกโก้เรารสชาติเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ทำได้ แต่ต้องยอมรับว่ามันได้เนื้อโกโก้ค่อนข้างน้อย เออคือมันได้เนื้อน้อยน้อยได้เนื้อนิดนึงแต่ว่าเราทำเองสนุกสนุกเงี้ยเราไม่ได้ขายใครเงี้ยมันก็ไม่ได้โดนเขาว่าไงเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไอ้เม็ดรีบๆพวกนี้ไปขายคนอื่นมันก็จะถูกนับเป็นเม็ดตกเกรด
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าเราไม่ได้หมายเรื่องเม็ดตกเกรดเราก็โอเคเราก็ขายเม็ดตกเกรดถูกป่ะ
feel เหมือนไข่ไก่เบอร์สี่ไข่ไก่สาวอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ อ่าอ่าอ่าเหมือนเหมือนแม่ไก่ยังไม่สาวเออแม่ไก่เพิ่งเออเป็นแบบตัวเล็กๆเพิ่งมาอะไรเงี้ยแล้วออกไข่มาไข่มันไม่ค่อยเออแต่ก็ไม่เคยเห็นไข่ที่มันไม่สมบูรณ์เนาะ
มีมันส่วนใหญ่ถ้าเกิดไข่ไก่สาวอะค่ะฟองมันจะเล็กมากเลย
เออ อ่าอ่าอ่ามันจะเล็กกว่าอะไรเงี้ยเออ่แต่ก็ไม่เคยเห็นไม่สมบูรณ์ขนาดแบบเออหรือเราเราไม่ได้ไปไปนั่งดูเนาะ
ใช ค่ะตกในตกไซส์
ถ้าใครเลี้ยงไก่ก็แจ้งแจ้งเนื้อเราไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นเรารู้เรื่องเราเรารู้เรื่องอย่างเดียวคือโกโก้ครับชีวิตนี้นะฮะ
โอเค
อย่างอื่นก็คืออย่าอย่ามาคุยกันเลยแบบว่าความรู้ก็คือศูนย์เนี่ยอาจจะต้องการคนอื่นแชร์ด้วยซ้ำว่าเอ๊ะมันคืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออ ก็ ห้าปีผมให้มองว่าห้าปีละกันคือถ้าเกิดใครเก็บได้ก่อนหน้านั้นปีที่สี่อะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็คิดซะว่ามันเป็นแบบเป็นโบนัสไปแล้วกันนะครับตัวนี้อืม
ค่ะ อื ม ค่ะต้องบอกเลยว่า
ตอบคำถามทางบ้านแล้ว
ตอนนี้นะคะในไลฟ์สด
ยังไงนะ
TikTok นะคะสอบถามกันมาได้นะคะนะคะว่ามีคำถามอะไรนะคะสอบถามกันมาได้เลยนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ชโยยุทธนะคะให้ของขวัญอันดับหนึ่งเราด้วยนะคะใน TikTok นะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เขาบอกว่ามุมนี้นะคะซื้อครับนะคะพี่ชโยยุทธเขาเป็นคาเฟ่อยู่แล้วเขาซื้อโกโก้บัตเตอร์เราด้วยนะคะซื้อ cacao เราด้วยนะคะเชียงรายด้วยนะคะเป็น
อืม อืมสุดยอดครับ
เอฟ ซี เลยนะคะพี่ชโยยุทธ
สุดยอดครับดีครับดี ดีครับดีไหนๆก็ไหนๆนะฮะก็อันนี้มีโกโก้
<laughs>
Natural กับโกโก้ Dutch Process ตรงนี้นะฮะอยู่ที่ว่าใครชอบอะไรแบบไหนนะฮะก็โทรมาสอบถามได้นะครับ Chocolasia ก็จะเป็นบริษัททำช็อกโกแลตนั่นเองนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเดี๋ยวเราจะมีรายการอย่างเงี้ยเพื่ออธิบายเรื่องของช็อกโกแลตไปเรื่อยๆคือจริงๆถ้าเกิดคนที่ไม่รู้อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยเรื่องช็อกโกแลตจริงๆมันก็ดูดูไม่มีอะไรหรือเปล่ามันก็ดูมีแค่ช็อกโกแลตมีขนมมีอะไรเงี้ยแต่จริงๆในรายละเอียดของทุกทุกแบบทุกอย่างเนาะ
ค่ะ
คือคือทุกอย่างมันมีรายละเอียดที่แบบว่า บางครั้งเราเราไม่ได้ฉุกคิดอะคือถ้าเราไม่ได้เข้ามาดูเราไม่ได้เข้ามาจับโกโก้อะไรเงี้ยเราจะไม่ได้เข้าใจว่าจริงๆมันมีเรื่องเชิงลึกที่ต้องทำอะไรกันอีกค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับอืม
อืมค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะในคลิปวิดีโอเนาะนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะคะสามารถจะสอบถามกันมาได้เลยนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะติดตามเรากันได้ด้วยนะคะในช่องของ
ครับ ครับ
Chocolasia ค่ะ
ครับ
ทุกๆช่องทางเลย
แล้วก็ แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งกับหัวข้อวันนี้ก็คือโกโก้หมดโลก
ค่ะ
confirm ว่าไม่หมดนะครับไม่หมดแน่ๆเลยก็คือมีมีต่อแน่ๆแล้วก็มันอาจจะมีแค่ว่าราคามันจะลงมาเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าราคามันขึ้นมันก็มีประโยชน์มีแบบเรียกว่า เกษตรกรไทยได้ประโยชน์แล้วก็พ่อค้าคนกลางก็เริ่มกลับมาเออมีชีวิตอะไรอย่างนี้ขึ้นมามากขึ้นนะฮะก่อนหน้านี้ก็แทบจะไม่มีอาชีพที่เรียกว่าพ่อค้าคนกลางของเมล็ดโกโก้เลย
ใช่ค่ะ เออปกติจะมีแต่ข้าว
เออใช่ใช่ก็เรียกว่าเออมันกลับมาเป็นระบบที่ค่อนข้างแบบเป็นระบบธุรกิจสักทีอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะแบบว่า
ผลไม้
เออ มันก็จะรันทุกอย่างไปได้คนขายโกโก้ก็จะขายได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยไม่ต้องมาพยายามไล่ขายเองทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยฮะเออก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเดี๋ยวก็เจอกันในวิดีโอหน้าเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
สำหรับคลิปนี้ค่ะออมกับพี่บอสต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ